สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็กลับกันมาในรายการรีวิวคีย์บอร์ดกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ในวันนี้นะครับเรามีคีย์บอร์ดตัวใหม่มารีวิวนะครับ ซึ่งมีชื่อรุ่นว่า Ajazz Ak-872 นะครับ นั่นก็คือตัวนี้อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นบนหน้าจอนี่เองนะฮะ เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อม ๆ กันเลยเนาะเรามาดูกันซิว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาเลย ชึบโอเคครับ ก็นี่เลยนะ ข้างในก็จะมีเป็นเนี่ย อันนี้เป็นของแถมนะครับ ก็จะได้เป็นตัวดึง keycap นะครับ แล้วก็ตัวดึงสวิตช์เนาะ แล้วก็ให้สวิตช์มาเปลี่ยนถึง 2 สวิตช์เลยนะ นี่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวดึงสวิตช์นะไว้สำหรับเปลี่ยนสวิตช์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวดึง keycap นะครับ ทั่วไปเลย นี่นะครับ ก็จะได้ red switch มา 2 อันนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นพระเอกของเรานั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวคีย์บอร์ดนั่นเองเนาะ นี่เลยครับ ก็นี่คือหน้าตาของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ รุ่น AK872 นะครับผมได้มาเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็ดูซิด้านในกล่องมีอะไรอีก เหมือนจะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือจะเป็นประมาณนี้นะ จะมีภาษาอะไรเนี่ย ภาษาจีนเหรอ มีภาษาจีน ภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนที่สำคัญเลยมันจะมีพวกคีย์ลัดอยู่หน้าไหนนะ นี่เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ มันจะมีตัวคีย์ลัดเนี่ยเห็นไหม เผื่อใครนะครับจะมาอ่านดูนะว่าคีย์ลัดเนี่ยมันกดอะไรได้บ้างนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคู่มือ เอาละทุกคนสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับหรือว่าเชื่อมต่อแบบ wireless นะส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าไงปรับระดับให้มันแบบพอดีเวลาเราพิมพ์อะไรอย่างงี้นะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็จะมีเป็นยางนะครับยางกันลื่นนะเนี่ยโอ้โหมีหลายจุดเลยนะครับผมก็บอกเลยว่าแน่นหนาเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเป็น USB ไว้สำหรับเชื่อมต่อนะเวลาเราเชื่อมต่อไร้สายเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเราเนาะนี่เลยนะครับน้องก็อันติดเดียวนะเอาไว้เสียบกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับสำหรับใครที่จะเชื่อมต่อเนาะแล้วก็ด้านหลังจะมีช่องใส่ถ่านนะครับเปิดให้ดูเลยนะครับนี่เลยเป็นช่องประมาณนี้นะก็จะใส่ถ่านทั้งหมด2ก้อนนะครับก็คือถ่านก้อนเล็กนะถ่าน 3A นั่นเองนะทั่วไปเลยตรงนี้ก็จะมีเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันเลยเนาะเดี๋ยวให้ดูถ่านก่อนนี่เลยถ่านเป็นก้อนเล็ก 3A นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ใครมีนะครับใช้แค่2ก้อนเท่านั้นนะครับ การใส่เนี่ยเราจะใส่ทางขั้วลบไปก่อนนะ ตูดแบนๆใส่เข้าไปครับและที่จะแนะนำก็คือคว่ำคีย์บอร์ดเอาไว้เลยนะแล้วพยายามเอามือกดเอาไว้นะครับ แล้วก็ปิดฝามันค่อยๆทำนะครับทุกคนพอดีมีประสบการณ์แล้ว <laughs> มันเด้งออก <laughs> นี่พอใส่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะวิธีเปิดก็เลื่อนไปทางขวาเลยนี่เรียบร้อยนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บมันจะมีสัญญาณไฟขึ้นมาสีแดงๆเห็นไหม เนี่ยกระพริบอยู่นะครับแสดงว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะถ้ามีไฟกระพริบนะครับเราก็นำนี่เลยครับเป็นตัว USB เนี่ยไปเสียบไว้กับคอมพิวเตอร์ของเราเลยเนาะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองพิมพ์กันดูนะว่ามันติดหรือเปล่าเชื่อมต่อเร็วมากครับนะพิมพ์ได้แล้วนะตอนนี้ก็คือสามารถพิมพ์ได้ปกติเลยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยเชื่อมเร็วแล้วก็พิมพ์ไม่ delay เลยนะให้สังเกตสัญญาณไฟตรงนี้นะมันหายไปแล้วนะครับ แสดงว่ามันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับทุกคนตัวนี้ก็มีให้เราเลือกเชื่อมต่อนะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows เลยนะใครที่อยากเชื่อมต่อกับ Mac ก็กด FN ด้านล่างแล้วก็ A นะครับมันก็จะขึ้นสัญญาณกระพริบอยู่เนาะถ้าเชื่อมต่อมันก็จะหายไปดับไปเห็นไหมโอเคส่วนใครจะเชื่อมต่อ Windows ก็ FN แล้วก็ตัว S นะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนไม่ยากเนาะก็สีปุ่มตัวนี้เขาก็ custom มาให้เราแล้วนะมีสีเหลืองสีเทาแล้วก็สีขาวนะก็ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับแล้วก็สวิตช์ที่ผมได้มาจะเป็นตัว Red Switch นี่เลยเดี๋ยวจะดึง keycap ออกมาให้ดูนะครับโอเคนี่ตัวดึงของเขานะแล้วก็ กดลงไปเลยนะครับกดตรงๆลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาเนาะนี่เลยนะครับสวิตช์ก็จะเป็น Red Switch นะครับในส่วนของสวิตช์สามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับทุกคนและตัวนี้นะครับสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะฮะเนี่ยก็คือการดึงขอบอันนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมมีโลโก้ Ajazz ด้วยนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์นะต่างๆคือมันจะเป็นแบบแม่เหล็กนะเนี่ยมันจะมี4มุมนี้เลยนะเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็เมื่อเราถอดออกมาเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้คีย์บอร์ดที่เป็นทรงแบบนี้นะนี่เลยครับทุกคนพอถอดออกมามันก็จะเฟี้ยวไปอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคน นี่เลยฮะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ถ้าหากเราจะใส่กลับก็เนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยครับวางเบาๆนะนี่มันก็จะล็อกให้เราเลยเพราะมันเป็นแม่เหล็กนะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคีย์บอร์ดมาครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงคีย์บอร์ด Red Switch ตัวนี้กันเนาะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะเป็น Red Switch นั่นเองนะครับซึ่ง ทางร้านเนี่ยรู้สึกจะมีทั้งหมด2สีนะครับเป็นสีดำเหลืองแล้วก็มีสีขาวม่วงนะขาวม่วงฟ้านะครับจะขึ้นรูปมาให้ดูนะนี่เลยนะครับหากใครสนใจก็ใต้คลิปเลยนะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับทางร้านมี สินค้ามากมายเลยนะครับอ๋อแล้วก็มันจะมีปุ่มอันนี้ด้วยนะ Cap Lock นะครับผมลืมอธิบายนะปุ่ม Cap ตรงนี้นะถ้ากดปุ๊บนะครับมันจะเป็นไฟสัญญาณไฟเนี่ยมันจะขึ้นสีขาวๆที่ตัวเองนี่นะเห็นปะแล้วผมกดเนี่ยในส่วนของขนาดแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็กลางๆนะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะวางบนโต๊ะนี่คือพอดีเลยนะครับเหมาะสำหรับสายเกมเมอร์อะไรอย่างงี้นะฮะแต่หากใครจะเอาไปพิมพ์งานหรือทำงานอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับปกติเลยแต่แค่มันไม่มี numpad แค่นั้นเองเนาะโดยรวมก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคีย์บอร์ด Ajazz Ak-872 ตัวนี้นะครับหากใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งกับใต้คลิปนะครับสามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับจะมีส่วนลดให้ท่านผู้ชมมากมายนะฮะสำหรับคีย์บอร์ด Mechanical ตัวนี้นะครับราคาก็จับต้องได้นะราคาประมาณ 749 บาทนะซึ่งยังไม่รวมส่วนลดต่างๆ อีกมากมายเนาะคือตอนนี้ต้องบอกว่า Tsunami เขาจัดโปรนะหรือเรียกว่าเป็นแคมเปญของเขานะครับซึ่งจะมีสินค้าลดราคาต่างๆ อีกมากมายเลยนะใครที่อยากจะเข้าไปดูสินค้าอื่นๆนะครับที่กำลังลดราคาอยู่ก็คลิกเข้าไปเลยนะในช็อปหรือว่า store ของเขานะจะมีลิงก์อยู่นะอันนี้ก็มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้พลาดสิทธิ์ตรงนี้นะครับคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะนี่ของแถมนะครับที่เขาให้มานะของทาง Ajazz นะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีไฟนะแต่ว่าตัว Keycap เนี่ยเขาทำมาเป็น สีมันสวยนะเขา custom มาให้เราแล้วนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็คือแบบสวยเลยนะครับเอาละครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมและแน่นอนนะครับใครที่สนใจคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ